เนาะ
อย่างเงี้ย
ก็ไม่ถ่ายอ่ะวันวันนี้กลับมาจากตลาดนะคะ ไปซื้อเนื้อมา ว่าจะมาซอยจุกินกับย่าง โดยนายเปรม สุดหล่อ
วันนี้
อ่ะ รถก็ไม่ได้หันเบิ้งนี่ยัง
เออ
อืม
ไปเองเดียวเลยรถอ่ะ
บ่ เว้าบ่
บอกหยัง
ยี่เว้าอหยังก็เว้าแหม
พี่ไก่พี่ไก่
เออ
นี่จุพี่ สามสิบกีบพันตับ มามามาอยู่บ้านผม
มากินน้ำกันด้วยจ้า
ถือแตะเบียร์มาอย่างเดียวแล้วเจ้าอ่ะ เอาเบียร์มาเบียร์มาผมมีเนื้อแล้ว
กับแกมมีแล้วกับแกมมีแล้ว
ขาดแต่เครื่องดื่มมันแหละ โอเคครับเจอกันที่บ้านนะ